อรุณสวัสดิ์ค่ะ พระบิดาพระบุตร พระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยโฮวาห์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุด องค์พระเยซูคริสต์เจ้า สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องลูกๆหลานๆ ทุกๆคน สำหรับในเช้าวันนี้ที่พวกเราทุกคน ได้พร้อมใจกันที่จะเข้ามาและนั่งลง สงบจิตสงบใจ ฟังคำตรัสขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ที่พระองค์จะทรงตรัสกับพวกเราในเวลาเช้าของทุกๆวัน และฟังในข้อพระคำที่พระองค์ได้ทรงบัญญัติไว้ ก็ขอให้พวกเราทุกคนที่จะพร้อมใจกันและตั้งใจฟังนะคะ และก่อนที่พวกเราจะรับฟังขอให้พวกเราทุกคนได้สารภาพบาปที่พวกเราได้ทำบาปต่อพระองค์ต่อผู้อื่น ทั้งที่รู้ก็ดีไม่รู้ก็ดี เจตนาก็ดีหาเจตนาไม่ก็ดี ขอพระองค์ได้โปรดเมตตาเมตตายกโทษความผิดบาปให้กับลูกทุกคนที่ได้หลงทำผิดไปด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พี่น้องคะสำหรับในเช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน พระองค์ทรงตรัสว่าลูกเอ๋ยจงระลึกถึงเราอยู่เสมอ ในวันนี้ไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นก็ตาม จงจำใจ จงจำไว้ว่าเรากำลังเดินนำหน้าเจ้า และเดินไปไปด้วยกันกับเจ้า ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เจ้า และเราพลาด ขออภัยนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้เราประหลาดใจได้ เราจะไม่อนุญาตให้เกิดเหตุการณ์ใดๆ ที่มากเกินกว่าที่เจ้าจะรับไหว ลูกเอ๋ย เราจะช่วยให้เจ้ารับมือกับทุกสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญในแต่ละวัน ตราบใดที่เจ้าเพ่งมองมาที่เรา การร่วมมือกันกับเราจะนำมาซึ่งพระพรอันมากมาย อันเปรียบไม่ได้เลยกับปัญหาเหล่านั้นที่เจ้าเผชิญอยู่ การรับรู้ถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราจะนำมาซึ่งความชื่นบานที่จะช่วยให้เจ้าอดทนต่อทุกสิ่งได้ อาเมน ให้เรามาฟังในข้อพระคำ สดุดีบทที่ สามสิบเอ็ด ข้อสี่ องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเลี้ยงดูข้าพเจ้าดังเลี้ยงแกะ ข้าพเจ้าจะไม่ขัดสน พระองค์ทรงให้ข้าพเจ้านอนลงในทุ่งหญ้าเขียวสด พระองค์ทรงนำข้าพเจ้ามายังริมน้ำแดนสงบ พระองค์ทรงฟื้นฟูจิตวิญญาณของข้าพเจ้า พระองค์ทรงนำข้าพเจ้าไปในทางชอบธรรม เพื่อเห็นแก่พระนามของพระองค์ แม้นข้าพเจ้าจะเดินผ่านหุบเขาเงามัจจุราช แห่งความตาย ข้าพเจ้าจะไม่หวาดกลัวความชั่ว ร้ายใดๆ เพราะพระองค์จะทรงสถิตกับข้าพระองค์ พระองค์ทรงปกป้องและนำทางข้าพระองค์ให้ ทำให้ข้าพระองค์สบายใจ สองโครินธ์บทที่สี่ข้อสิบหก สิบเจ็ด เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ ท้อใจถึงแม้กายภายนอกของเรากำลังทรุดโทรมไป แต่จิตใจภายในของเรากำลังฟื้นขึ้น ใหม่ทุกวัน เพราะความลำบากเล็กๆน้อยๆเพียงชั่วคราวของเราทำให้เราได้รับศักดิ์ศรีนิรันดร์ซึ่งเหนือกว่าสิ่งเหล่านั้นทั้งหมดมากมายนัก อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคน ขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์ทรงคอยตักเตือนสั่งสอนเรา คอยปกป้องคุ้มครองเรา ตลอดเวลา ไม่ให้เราที่จะได้รับภัย จากปัญหาต่างๆ หรืออันตรายต่างๆ ลูกทุกคนขอกราบขอบพระคุณที่พระองค์นั้นได้ทรงตรัสว่า ลูกเอ๋ยเราจะช่วยให้เจ้ารับมือกับทุกสิ่งที่เจ้าต้องเผชิญในแต่ละวัน เราจะนำมาซึ่งพระพรอันมากมาย อันเปรียบไม่ได้ที่ทุกคนจะได้รับพระพรจาก พระองค์ พระองค์จะนำเรามาซึ่งความชื่นบาน และที่จะช่วยให้เราอดทนต่อทุกสิ่งได้ อาเมน พระบิดาเจ้าข้า ลูกๆทุกคนซาบซึ้งในพระคุณ อันยิ่งใหญ่ของพระองค์ที่พระองค์ทรงเมตตาต่อลูกทุกคน พระคริสต์ทรงเป็น ชีวิตของลูก ทรงเป็นสง่าราศี อย่าให้ลูก อย่าให้ลูกลืมเรื่อง <coughs> มงกุฎหนาม โปรดนำไปถึงกางเขน อย่าให้ลูกลืมเกสมนี อย่าให้ลูกลืมความทรมาน อย่าให้ลูกลืมความรักอ่อนหวาน โปรดนำไปถึงกางเขน ให้เห็นอุโมงค์ของพระผู้เป็นเจ้า ที่พวกผู้หญิงโศกเศร้า ที่ทูตสวรรค์พิทักษ์รักษาเมื่อบรรจุในอุโมงค์ อยากเหมือนมารีชาวมักดาลาที่นำเครื่องหอมบูชา ขอให้ลูกเห็นอุโมงค์ว่างเปล่า โปรดนำไปถึงกางเขน ให้ลูกเต็มใจแบกไม้กางเขน ทุกวันจะแบกเดินตาม ให้ลูกร่วมทุกข์กับพระเยซู เพราะพระองค์ทรงแบกแทนลูก ทุกคน ลูกทุกคนซาบซึ้งและขอบพระคุณในความรักความยิ่งใหญ่ความอัศจรรย์ของพระองค์ที่ได้ประทานให้แก่ลูกทุกคนตลอดมา พี่น้องคะ สำหรับเวลานี้ขอให้พวกเรานั้นได้พร้อมใจกันที่จะ อธิษฐานทูลทุกสิ่งทุกอย่างต่อองค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้พระองค์นั้นได้ทรงเมตตาที่จะฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานของลูกทุกคนด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงเมตตาที่จะ ปกป้องคุ้มครองทุกประเทศทั่วโลกที่ได้รับภัยจากธรรมชาติขอให้ ภัยต่างๆจากธรรมชาติจงจบสิ้นไปและให้โลกอยู่ด้วยความสงบขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองทุกประเทศให้หลุดพ้นจากภัยจากธรรมชาติและภัยจากสงครามที่กำลังเกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้าให้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ที่ทุกประเทศจะอยู่ด้วยความสงบและรักใคร่สามัคคีกันไม่ทำศึกสงครามกันขอพระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองลูกขอฝากประเทศไทยประเทศอิสราเอลและประเทศสหรัฐ ไว้กับพระองค์ขอให้พระองค์ทรงปกป้องคุ้มครองทั้งสามประเทศนี้ที่กำลังได้รับภัยพิบัติต่างๆจงหลุดพ้นไปที่จะไม่มีสิ่งร้ายๆเกิดขึ้นจากไม่ว่าศึกสงครามระหว่างประเทศภายในประเทศขอให้จบสิ้นลงขอพระองค์ทรงอวยพระพรให้ทั้งสามประเทศนี้ได้มีสันติสุขไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดที่จะช่วยได้นอกจากพระองค์ผู้เดียวลูกเชื่อและไว้วางใจในพระองค์ว่าพระองค์เท่านั้นที่จะเป็น ผู้ที่ฟังคำอธิษฐานตอบคำอธิษฐานและช่วยเหลือ ที่ลูกอธิษฐานทูลต่อสามประเทศให้หลุดพ้นจากภัยพิบัติต่างๆลูกขอขอบพระคุณที่พระองค์ทรงเมตตา ขอพระองค์ทรง อวยพระพรให้ลูกและทุกคนจงประสบความสุขความสำเร็จไม่ว่าลูกทุกคนจะอธิษฐานทูลต่อสิ่งใดขอพระองค์ทรงประทานให้พระบิดาเจ้าข้าลูกขอถวายชีวิตร่างกายจิตใจของลูกและสรรพสิ่งทุกอย่างที่ลูกมีอยู่เป็นเครื่องถวายสักการะบูชาต่อพระองค์และสำหรับชีวิตที่ยังเหลืออยู่นี้เป็นผู้รับใช้ของพระองค์จนฝ่าพระองค์จะเสด็จกลับมาลูกๆทุกคนกราบขอบพระคุณพระองค์สรรเสริญพระองค์สำหรับทุกสิ่งทุกอย่างในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งเมืองนาซาเรตฮาเลลูยา ฮาเลลูยาอาเมนขอพระเจ้าอวยพระพรทุกๆท่านค่ะ